นี่เรามาฉีดน้ำเข้าบ้านคนอื่นเขาอย่างนี้ได้ยังไง อันนี้บ้านกูบ้านกูตามกูจ่ายนี่หลักหมุดอยู่นี่มึงข้ามเขตมา วันนี้มึงบ้าวะเนี่ยมึงเมายาวะเนี่ยมึงทำเงี้ยไปหาหมอไหม มึงฉีดน้ำข้ามมาอีกแล้วเหรอมีคนใช้ เลวทั้งนายทั้งบ่าวเลยจริงๆแน่จริงมึงออกมาทำอะไรผิดไว้ก็ต้องออกมารับผิดสิอย่ามาหน้าด้านทำอะไรจะเลวก็ให้มันเลวอยู่ในรั้วของมึงเองไม่ใช่มาเลวข้ามรั้ว
กุ๊กอะจะต่อเหล็กแหลมที่กำแพงเพื่อความปลอดภัยอะนะคะกุ๊กได้ ประสานกับทางโครงการไว้ตั้งแต่ตอนที่เราซื้อแล้วว่าเราจะต่อเหล็กนะทางโครงการก็โอเคอนุมัติตั้งแต่ก่อนที่เพื่อนบ้านจะย้ายเข้ามาแล้วนะคะแต่พอเราจะเอาช่างเข้ามาทำเนี่ยเราก็มีการไลน์ไปแจ้งเขาทางไลน์คุณสามีเขานั่นแหละเขาก็โอเคครับเพื่อความปลอดภัยอะไรประมาณนี้
ครับ เพราะว่ารั้วนี่มันแบ่งครึ่งระหว่างบ้านเขากับบ้านเรา
ใช่ค่ะเป็นรั้วร่วมค่ะ
ถูกไหมครับ
17-18 มีนาคมเขาไลน์มาแจ้งว่าจะมีการตอกเสาเข็ม
ค่ะ
ที่หลังบ้านนะคะอาจจะเสียงดังหน่อยพอวันที่ 21 มีนาเนี่ยเรากลับมาบ้านแล้วเราพบว่ากำแพงหลังบ้านเนี่ยตรงบริเวณที่ใกล้กับที่เขาตอกเสาเข็มเนี่ยมีการมันแตกเป็นเสียงอะค่ะ2เสียงเลยร้าวไปถึงเสาเลยค่ะแล้วก็แตกไปถึงหัวเสาเขาก็ติดต่อกลับมาว่าไปคุยกับช่างแล้วแล้วก็ไปคุยกับเจ้าของบ้านแล้วซึ่งก็คือภรรยาเขาอะนะคะเขาบอกว่ามันร้าวตั้งแต่ตอนที่เราทำเหล็กแหลมรั้วแล้ว
ตรงนี้คือมันร้าวที่โครงสร้างยังไงต้องรบกวนคุณน็อตแก้ไขผนังกำแพงให้ใหม่เลยนะคะแล้วก็ถ่ายรูปไป
อืม
ยังไงแจ้งกลับมาด้วยนะคะเพราะมันต้องรื้อทำใหม่เลยค่ะ
ภรรยาเขาอะที่เขาคุยด้วยอะค่อนข้างจะหัวร้อนพอสมควรก็ท้าฟ้องเลยว่าเขาไม่ได้ทำเราเป็นคนทำก็เลยเลือกที่จะไปร้องเรียนที่เขตนะคะ
ค่ะ
แล้วเขตก็เลยดำเนินการให้โดยการที่มาแจ้งให้เขาซ่อมกำแพงให้
จากจุดเริ่มต้นก็คือทางเพื่อนบ้าน
กำแพงร้าว
ต่อเติมครัวแล้วกำแพงร้าวตอนนี้ลามมาทั้งปัญหาน้ำ
ครับ
เยอะมาก
ปัญหาใบไม้
ใช่ค่ะเป็นเหตุให้
บ้านคุณหมอจะเป็น รั้วสีดำถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็บ้านของคุณน็อตคู่กรณีก็คือสีขาวแล้วก็ท่อระบายน้ำก็คือที่วงสีแดง
ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งทุกครั้งที่น้ำไหลลงท่อก็จะมีปัญหาทุกรอบเลยนะคะแล้วก็เขาจะบอกว่านอกจากน้ำไหลลงท่อทำให้เฉอะแฉะแล้วเนี่ยยังบอกว่าเราอ่ะกวาดดินและใบไม้อ่ะไปกองไว้ตรงฝาท่ออีกด้วย
ค่ะ
จนทำให้คู่กรณีเขาไม่พอใจ
ค่ะ ค่ะเขาบอกว่าเรากวาดไปกอง
แล้วก็เกิดปากเสียงกันหรือว่ายังไงครับ
ใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นทั้งเราด้วยแล้วก็น้องที่มาเป็นพี่เลี้ยงที่บ้านโดนมา2คนนะคะ
โดนอะไรครับ
เรื่องใบไม้นี่แหละว่าเรากวาดไปกองแล้วก็ฉีดน้ำไปเฉอะแฉะตรงหน้าบ้านเขาซึ่งน้องก็พยายามสุดที่จะอธิบายว่าน้ำก็ต้องไหลลงท่ออยู่แล้วค่ะแล้วหนูก็กวาดก่อนทุกครั้ง
ค่ะ
อืม
ก่อนที่เขาจะรดน้ำต้นไม้แต่ว่า ทางบ้านนู้นเขาก็จะไม่รับฟัง อันนี้มันเป็นกรณีที่เขาฉีดน้ำย้อนจากฝั่งบ้านเขาอะค่ะมาที่ฝั่งบ้านเรา เราก็คิดว่าเขาอาจจะฉีดมาที่ให้เฉอะแฉะที่บ้านเราหรือเปล่า พอดีว่าถือโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปพอดี เขาก็เลยบอกว่าก็ฉีดให้ไปลงฝั่งตรงข้ามบ้าง ก็คืออีกฝั่งหนึ่งฝั่งขวามือนะคะ ก็จะมีครั้งหนึ่งนะคะที่แบบว่าเป็นการล้างพื้นเหมือนกันนี่แหละค่ะ เหมือนเราเห็นว่าน้ำอ่ะมันก็มีเศษฝุ่นเล็กๆน้อยๆอยู่นะคะ ก็หวังดีว่าเอาน้ำชะไล่ให้มันลงท่อไปเลย แล้วเผอิญว่าเขาออกมาเจอพอดี แล้วเขาก็มาแบบใส่ยกใหญ่เลยค่ะ
ทำไมฉีดเลยไปถึงหน้าบ้านเลยค่ะคุณทำอย่างนี้ได้ยังไง มีสิทธิ์อะไรนี่มันเขตบ้านใครบ้านใครบ้านมันสิคุณ สมองไปหมดแล้วเหรอคะเนี่ยมันมาล้างอย่างฉีดอย่างนี้ได้ยังไงอะ ทุกวันทุกวันทุกวันมันก็ไม่ไหวนะ แล้วนี่มันจะเข้าบ้านอยู่แล้วเนี่ย มันเป็นยังไง ไปรถหน้าบ้าน เข้าใจป่ะเนี่ยขอร้องขอร้องอยู่กันแบบอย่าต่างคนต่างอยู่ อย่าทำแบบนี้เลยไม่ดีอ่ะเราพูดจาหมา นี่เรามาฉีดน้ำเข้าบ้านคนอื่นเขาอย่างนี้ได้ยังไง อันนี้บ้านกูบ้านกูตามกูจ่ายนี่หลักหมุดอยู่นี่มึงข้ามเขตมา วันนี้มึงบ้าปะเนี่ยมึงเมายาปะเนี่ยมึงทำเงี้ยไปหาหมอไหม
ที่จอดรถค่ะ
ที่ จอดรถก็คือเขาจะแจ้งมาว่าห้ามเราจอดเลยเขตบ้านเขาอะไปทางบ้านเขาเด็ดขาด แต่ไม่ได้จอดฝั่งหน้าบ้านนะคะ จะจอดฝั่งตรงข้ามบ้าน
ถอยรถมาแบบนี้คะ ทำไมอะคะอ้าวมันเกินไปป่ะแล้วมันเลยป่ะทำไมทำแบบนี้ก็จอดตรงนี้ประจำอะค่ะจะจอดประจำยังไงมันก็ต้องอยู่ใน นี่ช่วยคุณนะไอ้นี่คุณอย่างว่าน่ะคุณถอยไปอีกตรงเนี้ยเขาเลี้ยวยากอ้าวแล้วทำไมคุณเลี้ยวเข้าบ้านล่ะเลี้ยวยากเพราะรถคุณไม่ใช่รถเราก็เราจอดหน้าบ้านเราอะเราก็จอดหน้าบ้านเราแล้วคุณถอยมาอย่างเงี้ยเหรอ
หมอใช้ตลับเมตรวัดเลย <laughs> ไม่เลย
ใช่ค่ะ
ถามพี่แก้ว
ครับ
ว่าปกติแล้วอะค่ะถนนแบบนี้ถ้าหน้าบ้านเราเราสามารถที่จะเอารถไปจอดหรือจริงๆแล้วเราก็ต้องห้ามจอด
ถนนเส้นนี้เนี่ยมันเป็นซอยสาธารณะหรือเปล่าครับหมอ
ใช่ค่ะ
เมื่อมันเป็นซอยสาธารณะเนี่ยไม่ได้หมายความว่าซื้อบ้านและได้ถนนนะครับหมวย ถนนมันเป็นสาธารณะดังนั้นใครก็ได้ก็มีสิทธิ์ที่จะไปจอด จะมาจับจองว่าหน้าบ้านหมอจอดได้เฉพาะหมอไม่ได้ หน้าบ้านคู่กรณีเขาจะจับจองเราจะเลยไปอย่างนี้ก็ไม่ถูกครับ มันเป็นของสาธารณะ เราต้องเข้าใจหลักก่อนนี้ถนนไปเป็นถนนสาธารณะบ้านฝั่งนู้นบ้านฝั่งไหนก็สามารถมาใช้ได้ครับคุณพลอยตกลงรอยร้าวเนี่ยมันเกิดจากที่คุณพลอยกับคุณน็อตต่อเติมใช่ไหมครับก่อน
คือไม่มีอะไรที่บ่งบอกได้ว่ามันใช่หรือมันไม่ใช่ค่ะคุณแก้วเพราะเนื่องจากว่ากรณีที่เราตอกเสาเข็มอะเราล่นระยะเข้าไปเท่ากับตัวบ้านเราไม่ได้ตอกชิดกับกำแพงรั้ว
โอเค
แต่เมื่อ เมื่อมันเกิดปัญหารอยร้าวเราก็เลยหันไปมองอีกฝั่งหนึ่งซึ่งที่เป็นบ้านข้างๆของเราอ่ะก็ซึ่งต่อเติมในระยะเวลาเดียวกันแต่บ้านนั้นอ่ะเขาต่อเติมลงเข็มอ่ะซึ่งชิดกำแพงรั้วเราก็เลยได้มีการไปตรวจสอบไปเช็คดูมันก็ไม่ได้มีรอยร้าวใดๆเกิดขึ้น
อ๋อบ้านข้างๆมันไม่ร้าว
ทีนี้มันก็เลยไม่รู้ว่ามันใช่หรือมันไม่ใช่
จุดเริ่มต้นนี่มันเกิดจากผนังร้าวนี่ถูกไหมครับมันก็เลยกลายเป็นขยายวงกว้างถูกไหมครับ
ใช่ซึ่งมันเคลียร์ไปแล้วก็คิดว่าคือมันจบไปแล้วแล้วหนูแต่มีคำนึงที่หนูแย้งเขาว่าแล้วอย่างกรณีที่คุณติดเหล็กแหลมตรงกลางเนี่ยมันทำได้ไหมทำไมคุณไม่ติดเหล็กแหลมในฝั่งของคุณเองเขาบอกว่าก็ถ้าจะให้เขารื้อก็ต้องทุบ ทิ้งแล้วสร้างให้เขาใหม่เขาก็จะได้ไปติดรั้วเหล็กของเขาอะในฝั่งของเขาใหม่
ไม่ ไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่
หมอกุ๊กบอกว่าหมอกุ๊ก
คือ มันก็เป็นอย่างเงี้ยโต้แย้งกันอยู่อย่างนี้ค่ะ
เมื่ออีกฝ่ายหนึ่งอนุญาตในการที่จะให้วาง บนกำแพงแล้ว
ค่ะ
ตรงนี้มันก็ต้องยุติกัน
ใช่แต่ว่าคนที่อนุญาตคือโครงการไงคะเพราะว่ากุ๊กประสานกับโครงการตั้งแต่เราซื้อแล้ว
นั่นคือหนึ่งอนุญาตแต่ว่าทางฝั่งก่อนที่จะติดฝั่งบ้านของคุณน็อตก็ทราบเหมือนกันใช่ไหมครับ
เราก็แจ้งเขาไปแล้วเหมือนกันใช่ค่ะเราแจ้งไป
อืม
จากข้อความ
แล้วเหมือนกัน
คือแต่การขอ
ไลน์ที่เราคุยเมื่อกี้
ใช่ใช่ค่ะ
อนุญาตนะคะ
เชิญครับ
ค่ะ
แต่การแจ้งของเขาว่าการติดเหล็กเขาแค่บอกก็ตามในแชทนะคะว่าบอกว่าติดเหล็กแต่รายละเอียดในการติดเหล็กอ่ะคือมันไม่ได้บอกแล้วช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่เราไม่ได้เข้าอยู่
ก็
เรื่องของกวาดน้ำ
ที่หนูอ่ะบ่นที่หนูว่าคือวันหนึ่งอ่ะไม่ได้ล้างน้ำแค่ไม่ได้ฉีดน้ำเนี่ยแค่ครั้งเดียว
อืม
วันหนึ่งอ่ะมากสุดอ่ะ4 เวลาแล้วน้ำมันไม่ลงแล้วใบไม้มันก็ค้างอยู่อย่างนั้น ซึ่งตอนเย็นหนูกลับเข้าบ้านมา หนูก็ส่วนใหญ่หนูก็จะมาล้างตรงนั้นกวาดตรงนั้นเก็บล้างจนพอมันนานๆเข้ามันบ่อยๆเข้า
แล้วเขารู้ได้ยังไงว่าเรากวาด
หนูเป็นคนน่ะหนูมีความรู้สึกว่าแล้วทำไมหนูจะต้องมานั่งเก็บล้างให้ใครต่อใครด้วยอ่ะเขาก็จะมีจริตจะก้าน
ไป
อย่างเงี้ยจนหนูบางทีอ่ะมันจึงต้องตอบโต้เพราะหนูอ่ะก็คิดว่าหนูก็เป็นคนทำไมหนูต้องยอมด้วยล่ะยอมทำไมวะ
ค่ะ อืม เรื่องของต้นไม้เมื่อกี้นี้หมวยได้ฟังคำหนึ่งว่าคุณพลอยบอกว่าอยากจะให้หมอช่วยตัดแต่งช่วยจัดเก็บได้ไหมอ่ะปัญหาเรื่องต้นไม้อันนี้
เอาแก้ทีละอันกันได้ไหมครับ
หมอพอทำได้ไหมคะถ้าจะไปตัดแต่งต้นไม้
อ๋อ จริงๆ จริงๆกุ๊กทำอยู่แล้วประจำอะค่ะแต่มันจะมีแค่บางช่วงที่แบบว่า เราอาจจะไม่ได้อยู่บ้าน2-3วันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะเลยไปแค่นิดหน่อยแต่ปกติแล้วกุ๊กจะคอยดูอยู่ตลอดว่าเลยหรือยังถ้าใกล้เลยกุ๊กก็จะใช้บันไดปีนขึ้นไปตัดแต่งออก
อืม
ต้นไม้ครั้งที่หนึ่งตอนที่เราโอนบ้านช่วงที่เราต่อเติมปรับปรุงบ้านต้นแก้วเขา
ถามน็อตหน่อย
ล้ำข้ามรั้วเข้ามาข้ามกำแพงเข้ามาอันนั้นเราไปบอกครั้งที่หนึ่งวันรุ่งขึ้นเขาตัดเลยเพราะเราไปดูบ้านอีก พอครั้งที่สองเราไปกดกิ่งบอกเขาอีกว่าใบไม้อ่ะมันข้ามมาอีกแล้วนะคะอ่ะเขาก็บอกค่ะรู้สึกจะมีอคติกับที่บ้านจังเลยนะคะทุกเรื่องเลยนะคะพอหลังจากนั้นเราก็พูดต่ออีกอ้อแล้วมีอีกเรื่องนะคะช่วงนี้ลมมันพัดแรงมากใบไผ่อะค่ะกองเต็มบ้านเลยอะบางทีกลับมา
อืม อืม อืม
เสียงเพราะเชียว
กวาดไม่ไหวเลยนะคะ ก็มันเป็นทิศทางลมนะคะคุณจะให้ทำยังไงอะคะแต่การที่เราไปสื่ออะการที่เราไปสื่ออันนี้คือครั้งที่สองนะคะการที่เราไปสื่อคือหมายถึงว่า คือต้นไผ่อะมันกอมันเป็นกอแล้วมันใหญ่อะงั้นคือคุณก็เก็บได้ไหมหรือว่าข้างบ้านข้างรั้วคุณอะตรงฝั่งถนนทางนั้นอะคุณก็กวาดได้ไหมวันเว้นวันหรือใดๆให้มันกองแบบให้มันแบบน้อยลง
คือในส่วนของต้นไม้ที่เป็นกิ่งก้านใบที่ล้ำเข้ามาบ้านคนอื่นเนี่ย
ค่ะ
อีกบ้านหนึ่งเนี่ยที่ถูกล้ำเข้ามาเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะไปเตือนเจ้าของต้นไม้ให้ตัด
ค่ะ
ถ้าคุณหมอเพิกเฉยฝั่งของคุณน็อตคุณพลอยเนี่ยสามารถที่จะเล็มได้
ค่ะ
อืม
แต่เล็มตามวิสัยไม่ใช่ว่าตัดโกนเลยนะครับ
ค่ะ
เล็มให้มันเกิดความสวยงาม
ค่ะ
ค่ะ
มันแตกต่างกับราก ถ้าเกิดมันชอนชัยเข้าไปที่บ้านสมมุตินะครับความรู้จะได้เข้ามาแทรกนิดนึงรากถ้าเกิดมันเข้ามาในบ้านของคุณพลอยคุณน็อตตัดได้เลยไม่ต้องไปบอกเจ้าของบ้าน
งั้นเรื่องต้นไม้เป็นแบบนี้ไหมคะจากนี้ไป
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
ปัญหาต่อไปที่คุณไปบีบแตร
เดี๋ยวไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยตัวพลอยเนี่ยเป็นฝ่ายบีบแตรแล้วก็ถอยไปด่าแม่บ้านของคุณหมอใช่ไหมจ๊ะ
อืม
เหตุการณ์นี้ในความเป็นจริงแล้ววันนั้นน่ะหนูกลับเลิกงานกลับมาเข้าบ้านแล้วรถสีขาวบ้านเขาว่าจอดอยู่หัวมุมถนนแล้วประตูบ้านน่ะก็เปิดทิ้งไว้แล้ววันนั้นเป็นวันที่เขาจอดรถอ่ะหน้าเอียงออกมาล้อไม่คืนเสร็จแล้วหนูก็ไปกลับรถหนูเห็นแม่บ้านเขาอ่ะไปนั่งอยู่หน้าบ้านเพื่อนบ้านหนูก็เลยถอยไปหนูก็บอกว่าโห
อืม
เนี่ยนะทั้งจอดรถทั้งเปิดประตูไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอแม่บ้านเขาก็ขึ้นเลยค่ะชี้หน้าค่ะต่อหน้าตรงนั้นเลยม มาบอกอะไรก
อืม
มก็ไปบอกเขาสิกไม่เคยยุ่งเรื่องจอดรถนั่นจึงเป็นที่มาที่หนูเลี้ยวเข้าไปแล้วหนูก็บีบแตรซึ่งจะบอกเขาว่าเรียกให้เขาออกมาเพิ่งจะบอกเขาว่าคุณทั้งจอดรถทั้งเปิดประตูแล้วมันเป็นมุมทางเลี้ยวคุณเอาสักอย่างหนึ่งได้ไหมซึ่งการจอดรถของเขาตรงนั้นน่ะหนูไม่เคยแจ้งร้องเรียนหรือใดๆทั้งสิ้นกับบ้านเขาเลย
หมอได้ไหมคะถ้าเกิดว่าหมอมีรถสีขาวของน้องสาวจอดอยู่หมอต้องรีบปิดประตูเลย
คือวันนั้นประตูที่เปิดอะค่ะก็คือพี่เลี้ยงเขาพาลูกไปเล่นบ้านฝั่งโน้นอะนะคะก็เปิดช่องให้เดินเข้าออกได้แล้วก็เปิดค้างไว้ซึ่งจริงๆอะมันก็ไม่ใช่แค่วันนั้นหรอกที่เราจะเปิดไว้แบบนั้นแต่ว่าตรงที่ประตูมุมของประตูออกมาค่ะมันก็ไม่ได้เลยร่องน้ำแล้วก็รถคันอื่นก็วิ่งไปมาได้ปกติรถคันที่ใหญ่กว่ารถของคุณพลอยเขาก็ผ่านได้ปกติไม่ได้มีปัญหา
เดี๋ยวอย่างนี้ครับหมอขออนุญาตแทรกครับก็คือไอ้กรณีนั้นคือสิ่งที่หมอคิด
อืม
นี่ผมพูดหลักกฎหมายก่อน
อาค่ะ
คือหมอต้องเข้าใจว่าถนนสาธารณะเนี่ยอะไรก็ตามมาลุกล้ำจะลุกล้ำมากลุกล้ำน้อยมันคนละประเด็นครับแต่หมอต้องยอมรับว่าประตูของหมอเนี่ยมันยื่นออกมา
อืม
แน่นอนแหละว่าคนบางคนขับรถพ้นไม่พ้นมันอีกประเด็นหนึ่งแต่หมอก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปลุกล้ำถนนสาธารณะก่อนคือแน่นอนคุณพลอยเนี่ยอาจจะไปบีบแต่อาจจะสร้างความเดือดร้อนรำคาญก็เป็นความผิดของคุณพลอย แต่ความผิดของหมอก็มี
แต่ทีนี้ทางน็อตกับพลอยเขาบอกว่าถ้าหมอจะจอดขอหมอปิดประตูเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง หมอทำให้ได้ไหมคะ
ก็เป็น ผมมองกันคนละครึ่งทางอะนะ
ก็ได้ ค่ะได้ค่ะ
กรณีการรดน้ำต้นไม้เนี่ยครั้งแรกอะคือแม่บ้านคนเก่าเขาฉีดรดน้ำต้นไม้นะคือฉีดสูงมันก็เลยข้ามรั้วระแนงมาทะลุรั้วระแนงมาแล้วซึ่งตรงนั้นน่ะมันเป็นราวตากผ้าของบ้านเราแม่บ้านคนเก่าเนี่ยก็เลยออกรับฟังแล้วก็บอกว่าเราบอกว่าน้องฉีดน้ำอะมันต้องฉีดต่ำๆหน่อยนะอย่าฉีดสูงเพราะว่าตรงเนี้ยมันตากผ้าตอนเนี้ยเปียกหมดเลยอะไรเงี้ยแต่น้องอะยกมือไหว้นะคะแล้วบอกว่าขอโทษค่ะหนูก็เลยบอกว่างั้นครั้งต่อไปหนูพี่ขอนะอย่าลดสูงนะเอาลดเตี้ยๆพอก็จบไปหนูเข้าบ้านพอล่าสุดคนใหม่มา ก็ทำอีกหนูก็เลยไม่รู้ว่าการสื่อสารภายในบ้านของเขาอะหนูก็ไม่รู้ว่ามันชี้แจงกันแบบไหนยังไงมันถึงได้เกิดกรณีนี้อีกเวลาที่เกิดมันคือมันไม่ใช่แค่ครั้งมันไม่ใช่ครั้งแรกแต่มันจะเป็นกรณีซ้ำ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 หนูก็เลยกดกิ่งไม่ออกมาหนูก็เลยตะโกนบอกออกมาสิทำไมถึงยังต้องรดน้ำอีก คือหนูก็ต่อว่า
มึงฉีดน้ำข้ามมาอีกแล้วเหรอ มึงเป็นบ้าอะไรนี่มึงไม่รู้จักมารยาททางสังคมมันมีข้อกฎหมายอยู่มึงอยากโดนใช่ไหมมีคนใช้ เลวทั้งนายทั้งบ่าวเลยจริงๆลอยน้ำยังอยู่นี่เลย มึงบ้าเปล่ามึงจะทำอะไรใครก็ได้เงี้ยเหรอก็ฉีดน้ำข้ามมานี้มารยาทเขามีกันไหมเดี๋ยวกูออกมาก่อนเดี๋ยวก่อนมึงออกมานะมึงออกมาเลยมีคนใช้ บ่าว มึงออกมาสิมึงเก็บตัวอยู่ทำไมแน่จริงมึงออกมาทำอะไรผิดไว้ก็ต้องออกมารับผิดสิอย่ามาหน้าด้านฉีดน้ำข้ามกำแพงมาอย่างนี้ฉีดได้ยังไง ทำอะไรจะเลวก็ให้มันเลวอยู่ในรั้วของมึงเองไม่ใช่มาเลวข้ามรั้ว
แต่จริงๆพลอยก็ไม่ควรจะไปสบถอะไรเยอะขนาดนั้นนะพี่แก้วว่านะ
มันซ้ำ อันนี้เข้าใจ
ถ้าเรื่องของปัญหารดน้ำต้นไม้ทางหมอกู้เขารับปากเมื่อกี้นี้แล้วว่าจะกำชับทางแม่บ้านจะไม่มีการรดแล้วก็ให้น้ำ
อืม
ไปกระเด็นโดนทีนี้ถ้าเกิดว่าขอว่าต่อไปคุณพลอยอย่าใช้คำพูดแบบนี้เป็นไปได้ไหมคะคุณพลอย
ได้เลยค่ะยินดีเลยค่ะ
แต่ในสิ่งที่เขาพูดถึงกุ๊กอะว่ากุ๊กไปด่าเขาอะกุ๊กขอหลักฐานหน่อยเพราะว่ากุ๊กจะบอกว่า กุ๊กเป็นคนที่ไม่ใช้คำพูดคำจาหยาบคาย
ครับ
นะคะแล้วส่วนที่บอกว่าย้ายบ้านไปสีก็ไม่ใช่คือเขาคืออาจจะเคยพูดแต่เขาเป็นคนพูดก่อนว่า ถ้ากุ๊กจะพูดตรงๆก็คือ มอย้ายบ้านหนีไปเลยอันนี้คือเขาบอกเราแต่ในขณะที่เราใช่
มึงย้ายบ้านหนีไปเลย
ขอค้านค่ะขอค้านขอเสียมารยาท
ค่ะ ในขณะที่เราอ่ะบอกว่า ถ้าคุณมีปัญหามากกับฝาท่อเนี่ยคุณก็ย้ายฝาท่อหรือไม่คุณก็ย้ายบ้านกุ๊ก
จุดเริ่มต้นคือคุณน่ะว่าเราว่า มึงก็ย้ายท่อหนีไปสิ ย้ายบ้านหนีไปสิอย่างเงี้ย
เดี๋ยวอย่าพูดตี
พูดแบบนี้
ตลอดหลายๆครั้งหลายๆครั้งตั้งแต่ตอนที่คุณน่ะไปแจ้งเขตแล้ว
กันครับ
ก็คือกุ๊กบอกว่าจะย้ายฝาท่อหรือจะย้ายบ้านก็เลือกเอากุ๊กพูดอย่างนี้ค่ะ
มันเป็นอย่างนี้มาหลายๆครั้งที่คุณมาต่อว่าเรา คือเราเลยมองว่า
พูดทีละคนเดี๋ยว
ค่ะ
บ้านเราอ่ะเลยมองว่าคุณเหยียดเราใช่ไหม
อืม
อย่างนี้คือกรณีนี้เราคิดแบบนี้ว่าคุณเหยียดเราใช่ไหม
อ๋อ ขอพูดเรื่องเหยียดนะคะเรื่องเหยียดเนี่ยก็คือว่ามันจะมีคลิปหนึ่งที่เปิดไม่สุดเพราะว่ามันยาวเกินไปกุ๊กขอถามว่าคำที่บอกว่ากลับไปอยู่ที่แคนดงบ้านนอกมึงไปอีบ้านนอกมันถือเป็นการเหยียดไหมคะแล้วการที่เรียกว่าอีคนใช้อีบ่าวเนี่ยมันถือเป็นการเหยียดไหมคะอันนี้กุ๊กขอถามกลับ
อืม ค่ะ
แล้วคำที่กุ๊กที่บอกว่ากุ๊กเหยียดเขาเนี่ยกุ๊กเหยียดเขาด้วยถ้อยคำว่าอะไรคะกุ๊กขอหลักฐานด้วยค่ะ
คำแบบนี้ถือว่าเหยียดไหมคะพี่แก้ว
เหยียดครับ
เหยียด
คือคำแบบนี้มันเป็นการดูถูกดูหมิ่นอะไรอย่างนี้ครับ
คุณให้ข่าวไปกรณีที่เราเป็นฝ่ายกระทำคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลยถามหน่อยนะคะปกติแล้วคนธรรมดามีวิถีชีวิตมีหน้าที่การงานมีสติสัมปชัญญะอยู่ๆแล้วจะไปด่าใครง่ายๆอย่างนั้นมันได้เหรอคะคุณจะยอมเหรอลองคิดกลับกันมันไม่น่าจะเป็นไปได้เลยมันจะต้องมีเหตุแล้วมันถึงจะมีผลตามมา
แล้วคุณเดินมาหน้าบ้านฉันทำไมอ่ะ
คุณน็อตอยากชี้แจงเรื่องคลิปใช่ไหมคะได้
คลิปนี้คือแฟนผมกลับมาจากที่ทำงานแล้วคือพ่อผมป่วยหายใจไม่ออกที่โรงพยาบาลผมกำลังจะไปแฟนผมถอยเข้ามาเก็บของเสร็จผมกำลังจะออกเขามาขวางหน้าบ้านครับจงใจครับ
เนี่ยประตูเขาก็ปิดแล้วนะคะถอยรถเข้าบ้าน
เดี๋ยวครับสักแป๊บนึงจะเปิดครับเพราะว่าถอยเข้าไปเก็บของอยู่ครับกำลังจะออก
ก็คือคุณน็
ในคลิปได้ไหมยังพี่
อตจะบอกว่าพอเก็บของเสร็จคุณน็อตออกไม่ได้เพราะว่าหมอจอดขวางอยู่ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วเราคลิปที่เราไปเคาะกระจกอยู่ในรถ
เขาจงใจจอดขวางครับเขาแกล้งครับ
ก็ได้
เขาก็นั่งถ่ายคลิปอยู่ในรถนั่นแห้
อ๋อมันตีวงไม่ได
ไม่คือเขาไปบอกเราก็ได้
ละค่ะ โดยที่ไม่ได้รู้สึกอะไร
ประตูไฟฟ้ารุ่นเดียวกันแค่ 5-6 วิก็เปิดแล้วครับเขาจอดเป็นนาทีเลยครับเขาจงใจไม่ให้ผมออกเขาแกล้งครับ
อ่ะโอเครับทราบรับทราบ
อันนี้คือชี้แจงให้ได้เห็นนะคะว่า
อันนี้ชี้แจงคลิปที่ถอยออกมาด่าครับอันนี้คือชี้แจงครับเขาทำกับผมก่อนครับ
คือใช่ค่ะเพราะว่า
คืออย่าง
ได้
เขาเอา
นี้
ค่ะ
คลิปนี้ ไปให้ข่าวเมื่อวันจันทร์ซึ่งเราเสียหายมาก
พี่แก้วว่าคนดูเขาเข้าใจนะ ว่าใค
โอเคนะครับ
บอกเลยว่าข่าวเมื่อวันจันทร์หนูเสียหายมากๆเลยนะคะ
รขวางใครพี่แก้วว่าคนดูก็เข้าใจ
เราก็รอจังหวะที่เราจะเลี้ยวเข้าบ้านเราอยู่เราก็คือเข้าใจว่าเขาถอยเข้าบ้านไปแล้ว ค่ะใช่แล้วเราจะขวางทำไม
อืม
เออ
ก็เป็น
ใช่
ใช่ค่ะ
เหตุผลของทั้งสอง
คุณหมอคะ
แล้ว
ฝั่ง
แล้วที่เราไปเคาะกระจกที่เราบีบแตรที่เราลงไปบอกเนี่ยจะออกแหกปากตะโกนเนี่ยก็คุณหมอไม่เปิดกระจกลง
นอกจากนี้แล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่าเขาบอกว่าเขารีบไปหาพ่อที่ป่วยเนี่ย
จะถอย
เขาเสียเวลา
มา
มาทำไมใช่ไหม
ถอยมาด่าทำไมแล้วเขาไปสอนอทำไม
คุณหมอไม่ได้ยินเลยเหรอคะคุณหมอไม่ได้รู้คุณไม่ได้
อ่ะ
ถ่าย
ให้ผู้
รู้สึก
เพื่ออะไร
ชมเป็นผู้
อะไร
ล่ะครับขวางหน้า
ตัดสิน
แต่คุณเอาคลิป
บ้านคนอื่นแล้วคุณจะถ่ายเพื่อ
เออ
นี้
ค่ะ
อะไรครับ
ไปให้ข่าวเมื่อวันจันทร์ซึ่งเราเสียหายมากๆบอก
ว่าถ้าเกิดคุณรีบจริงๆเนี่ยคุณจะถอยมาด่าเขาทำไม
กุ๊กดีๆอะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ทำไมไม่เดินมาบอกกุ๊กดีๆล่ะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีนะคะสวัสดี
มันไม่เกี่ยวเลยครับคุณมา
พอแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
จงใจแล้วคุณก็อัดคลิปในรถด้วยแบบ
คุณน้อย
ขอบคุณมากค่ะคุณน็อตคุณพลอยได้ข้อสรุปว่าจากนี้ไปต่างคนต่างอยู่
สะใจ